ขนมปังกระเทียมหลักๆเนี่ยสมมุติว่าถ้าเรามีแป้งโดเป็นแบบแป้งพิซซ่าโดหรืออะไรเงี้ยเรามาทำเป็นเหมือน flat bread ได้ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องพักโดไว้นิดนึงให้มันนิ่มถ้าเกิดว่ามันเย็นจัดรีดไม่ได้ปุ๊บเราใช้ rolling pin ต้องบอกอย่างหนึ่ง rolling pin เราไม่ล้างใช้10ปี20ปีเราก็จะไม่ล้างนะคะเพราะไม่งั้นมันชื้นชื้นแล้วมันขึ้นรา โอเคขยับแป้งนิดนึงทุกครั้งที่รีดครั้งหนึ่งเนี่ยแป้งมันจะหดตัวเห็นไหม ปล่อยมันแป๊บนึงให้มันคลายตัวค่อยๆขยับ โอเค แป้งลงถาดนะคะลงให้ฟุ้งนิดนึงมันจะได้ไม่ติด ตัวขนมปัง เราใช้เป็นเทียมสับทำขนมปังกระเทียมเนาะเป็น snack แบบของว่างตอนบ่ายๆอ่ะพริก โอ เค โรยพริกนิดนึง ถ้ามี herb สดก็ใส่ไปนิดหน่อยอันนี้โรสแมรี่ ถ้ามี sea salt ใส่ sea salt ก็ได้นะคะอ่ะ olive oil อีกนิดนึง ถ้าชอบชีสก็ใส่ชีสได้ชีสฝอยบางๆพอไม่ต้องเยอะ ถ้าแผ่นบางแค่นี้นี่อบสัก10 นาทีก็น่าจะได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ อ่ะ ได้พอดี หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้เป็นขนมปังที่มัน กรอบๆบางๆหั่นไปเลย เราอยากได้ชีสโรยอีก น้ำมันมะกอกบางอีกนิดนึง ได้ละขนมปังกระเทียม